สิ่งที่อยากจะฝากนะครับสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับเทพรสทองหล่อเนี่ยครับจริงๆต้องบอกเลยว่านายสุขเทพเนี่ยอยากให้เป็นแหล่งที่พบปะเพื่อนฝูงและกินอิ่มด้วย เพราะว่าอาหารสวยถ้าเกิดกินไม่อร่อยไม่อิ่มมันก็ไม่สามารถตอบโจทย์ได้ และที่นี่นะครับเรา เสิร์ฟกันแบบเพื่อน แล้วก็มิตรภาพดังนั้นทุกอย่างถ้าเกิดดูว่าทองหล่อของทุกอย่างแพงหมดที่นี่ไม่ได้แพงแต่คุณภาพและราคาคุ้มค่ามากเลยครับดังนั้นอยากจะบอกว่ามาที่เทพรสเยอะๆนะครับ แล้วเราจะได้รู้แล้วว่าอาหารไทยเนี่ยอร่อยที่สุดแล้ว และที่สำคัญไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงกว่าที่คิด ต้องลองว่าที่นี่มีของดีเยอะเลยครับ
เรามาคือสำหรับหลายท่านที่มาลองทานแล้วแล้วกลับมาก็มีเยอะพอสมควร แต่ว่าอยากจะเชิญชวนสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้มาลองดูนะครับว่าอาหารของที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของบรรยากาศของร้านเนี่ย ก็เห็นว่าหลายๆคนชอบเรื่องของการถ่ายรูปอะไรต่างๆเนี่ยนะ